What is that? What is that?
This is water.
Oh, really? You should go you should go to celebration with your girlfriend or wife.
No, no girlfriend.
No wife.
Just gonna go drink alone when I get out of here.
<laughs>
Very, very sad. What's the F eight, man? What's an F eight?
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้อ่าตอนนี้ก็เป็นวันอ่าเย็นนะคะ ประมาณสี่โมงครึ่งนะคะ เรามาที่อ่าเมืองเทลยูไรค่ะ มาเล่นสกีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็คุณสามีก็เล่นสกีเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาปิดสกีตอนสี่โมงครึ่งนะเพราะว่าอ่าถ้าเกินสี่โมงครึ่งเนี่ย จะมีสัตว์เขาออกมาวิ่งเพ่นพ่านเขาก็เลยต้องปิดทำการลงนะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่สัตว์เขาออกมาทำออกหากินกัน มันก็เลยเป็นอันตรายต่อคนที่เล่นสกี เขาก็เลยทำการปิดตอนสี่โมงครึ่งนะคะ เป็นกฎของเมืองนี้นะคะนะคะ มองไปตรงข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นเมืองเทลยูไรนะคะ ซึ่งเป็นบ้านพักที่ปูนากับสามีมาพักกันนะคะ เป็นเมืองหุบเขาเล็กๆค่ะ สวยงามมากค่ะ สวยงามจริงๆนะคะ ก็จะมีกระเช้านะคะ ขี่ขึ้นลงนะคะ ร้านอาหารนี้เป็นร้านอาหารที่อยู่บนภูเขาค่ะ โอ้โห ดูดูลักษณะการก่อสร้างนะคะ แน่นหนาถาวรมาก ต้นเสานี่ใหญ่ ใหญ่น่าจะประมาณ โอ้ น่าจะประมาณเกือบสิบคนมั้งใหญ่มาก ต้นเสาใหญ่จริงๆ เสานี่เขาอ่าสร้างด้วยหินนะคะ หินที่แน่นหนาถาวรมากนะคะ ดูนะคะ โอ้สวยจริงๆนะคะ ร้านอาหารบังคือพี่น้อง ลักษณะคือค่ะ คือของการก่อสร้างแน่นหนาถาวรมากเลย แล้วข้างในนี้แต่ละห้องเนี้ยจะกั้นด้วยหินนะคะ สร้างด้วยหินนะคะ แน่นหนาถาวรมาก อันนี้ก็จะเป็นบาร์นะคะ แล้วก็มองไปทางโน้นก็จะเห็นภูเขาค่ะ เห็นไหมคะ มองไปก็จะทะลุ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น เป็นภูเขาค่ะ เป็นสโนว์นะคะ สวยงามมากนะคะ ร้านอาหารนะคะ ใครจะมานั่งที่นี่ก็ต้องโทรจองค่ะ เพราะว่ามันไม่เขาจะไม่ว่างเลยนะคะ ยิ่งเสาร์อาทิตย์นี้ต้องโทรจองค่ะ ดูห้องนั้นจะเป็นห้องรับรองนะคะ ห้องรับรองแขกเขาจองไว้แล้วนะคะ จะไม่สามารถไปนั่งได้นะคะ สวยงามจริงๆค่ะเพื่อนๆ สวยงามจริงๆนะคะ ตอนนี้เราก็มานั่งดื่มเบาๆกับคุณสานะคะโอเค Happy Valentine Day อร่อย บรรยากาศนะคะ นั่งดื่มกันเบาๆ
This is the only place.
ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงกว่าแล้วค่ะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน สวยงามมากเลย สวยงามจริงๆนะคะ ตอนนี้เราก็ได้เวลาเช็คนะคะ เช็คบิลแล้วนะ นะคะวันนี้เราก็ดื่มมาหลายที่ แล้วเราก็จะใช้กระเช้าตรงนี้นะคะ กลับบ้านนะคะ ซึ่งเราพักอยู่ตรงโน้นค่ะ เนี่ยหมู่บ้านตรงนี้นะคะที่เราพักอยู่ตรงหุบเขาตรงโน้นนะคะ ก็จะนั่งกระเช้าลงไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็บอกใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงไปถึงตรงหมู่บ้านตรงโน้นนะคะเพื่อนๆดูสิพระอาทิตย์กำลังตกดินสวยงามมากเลย ร้านอาหารค่ะ นี่คือร้านอาหารนะคะ ดูวิวสวยมากค่ะเพื่อนๆ อันนี้ที่เรานั่งอยู่เมื่อกี้นะคะ รับลมชมวิวอันนี้จะเป็นตรงบาร์นะคะ ร้านอาหารสวยมาก อันนี้ก็จะเป็นสำหรับบาร์นั่งนะคะ ร้านอาหารนี่สวยมาก สวยมากจริงๆ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อพวกสเต็กต่างๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมานั่งรับประทานอาหารเย็น อันนี้คือทะเลสดๆค่ะดูสิ ดูสิ วันนี้เป็นวาเลนไทน์ค่ะ แต่เราดื่มมาหลายที่แล้วเราก็เลยอาการเริ่มเมาแล้วไง แต่นี่คือร้านอาหารนะคะ ที่เราจะมานั่งกันพรุ่งนี้นะคะ สวยมากนะคะ ร้านอาหารสวยจริงๆ ดูบรรยากาศสวยจริงๆ โอ้ดูสิ นี่แผนก อันนี้คือไวน์เหล้าวิสกี้หรือไวน์ยี่ห้อต่างๆค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูห้องน้ำ
We just wanted to check in, make sure you knew we were here and everything.
จะพาเพื่อนๆไปดูห้องน้ำนะคะ ดูประตูห้องน้ำค่ะ <laughs> ดูประตูห้องน้ำนะคะ สวยหรู <laughs> ดู อันนี้คือห้องผู้หญิงนะคะ ประตูห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในนะคะ ประตูห้องน้ำดูข้างในนะคะลักษณะห้องน้ำนี้นะคะ อ่า น้ำนี่จะเป็นการเปิด automatic นะคะหนึ่งครั้งแค่นั้นเอง คุณต้องล้างมือภายในหนึ่งครั้งเท่านั้นเอง ถ้าคุณไม่ล้างมือภายในหนึ่งครั้ง คุณจะไม่ทันเวลาค่ะ และหลังจากนั้นคุณก็ต้องรออีกประมาณสักหลายนาทีนะคะ ห้องน้ำหรูหรามาเอามากแล้วประตูห้องน้ำแต่ละที่จะเป็นอะไรที่แบบ แบบแบบโบ ราณโบราณแล้วก็ของทุกอย่างที่นี่เป็นเหมือนแบบ เหมือนโบราณมากนะคะ ดูสิประตูห้องน้ำแล้วก็พื้นเนี่ยก็แบบแน่นหนาถาวร ก่อน ห้องน้ำมันโบราณมาก หรูหราหมาเห่าจริงๆ โอเคเราก็จะนั่ง รอคุณสามีนะคะนี่อันนี้สำหรับห้องรอ เราจะเดินออกไปขึ้นลิฟต์กันนะคะ ดูนะคะอันนี้เป็นออฟฟิศนะคะ เจ้าหน้าที่ ส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็น บาร์นะคะ อันนี้เป็น สำหรับประชาสัมพันธ์นะคะ ที่เวลาลูกค้าจะมาร้านอาหารเราต้องติดต่อพนักงาน ต้องนั่งรอค่ะ คุณสามีออกมาแล้วนะคะ นะ Not this one. That's the exit. We can go this one.
No, we have to go. We have to go.
That's the stairwell.
Yeah,
Still well, yeah.
let's go to the elevator.
เราจะ go เราจะไปทางนี้ เราจะมาขึ้นลิฟต์นะคะ
You got here?
I don't remember. โอ้โห กระถางดอกไม้หรูหราหมาเห่ามาก นี่ไวน์ต่างๆนะคะแล้วนะคะ เราจะลง ไปที่กระเช้าค่ะ เราจะไปขึ้นกระเช้ากันนะคะ แล้วก็เดินทางกลับไปที่บ้านพัก อันนี้ทางออกค่ะ ตอนนี้เราอยู่บนยอดเขาค่ะเพื่อนๆ เราอยู่ ยอดเขาที่สูงที่สุดนะคะ อันนี้คือทางออก โอ้โหดูคือ Daddy, look, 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 look. <laughs> Oh my God แน่นหนาตอนนี้เราจะไป ขึ้นกระเช้ากันค่ะ นี่มาถึงห้องกระเช้าแล้วนะคะ เราจะเดินทางไปต่อค่ะ ผู้คนขึ้นมา ผู้คนมาขึ้นกระเช้า แล้วก็ไปที่ร้านอาหารกันค่ะ เราจะมาขึ้นกระเช้าเดินทางกลับไปที่ บ้านเรานะคะ อันนี้คือกระเช้าที่เราจะขึ้น